นี้แหละที่มันจะพาเราไปอยู่บนเวที แล้วเราแค่ขยายสิ่งที่เป็นปกติมนุษย์เราเนี่ย ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงไม่ใช่เวอร์นะครับเวทีไม่ใช่เวอร์นะแต่ทำอย่างไรที่ทำอารมณ์เล็กๆอย่างเงี้ยให้คนที่แบบ 3,000 คนข้างหลังเห็นเรา มันก็จึงต้องแบบ เห็นไหมลูกเห็นไหมมันถึงจะเห็นตรงนี้เกิดขึ้นมันไม่ใช่เล่นเวอร์แบบเอาไปใหญ่มันไม่คำว่าใหญ่มันไม่ใช่เวอร์นะครับมันไม่ใช่ over acting ไม่ใช่ทำอย่างไรอย่างเงี้ยแค่อย่างเงี้ย สมมติเราเล่นเป็นคนแบบเป็นคนที่แบบเขาเรียกวิตกจริตแต่ลูกแค่นี้ เห็นไหมถ้าคนปกติก็จะอย่างนี้ เห็นไหมคนที่แบบวิตกจริตคนที่มีปัญหาคนที่อย่างเงี้ยอย่างพี่เห็นเฟรมวันเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยพยายามเกากีตาร์เกาเห็นไหมให้มันเล่นปกติแต่ถ้าเราจะเล่นแบบนี้แล้วให้รู้สึกว่าคนต้องเห็นเราจึงต้องแบบ เห็นไหมมันมีเทคนิคทั้งหมดที่ครูสอนมาหมดแล้วก็คือการเปิดตัวบ้างอะไรบ้างการทำ speed ที่มัน หนักบ้าง เบาบ้างมัน staccato บ้างหรือมันเห็นไหมคนมันก็จะเริ่มอยู่กับเราแล้วคนจะเริ่มเห็นละเห็นไหมมันไม่ใช่เวอร์แบบ อย่างนี้มันเห็นไหมอันนี้มันเวอร์เวอร์เพราะเราไม่รู้สึกกับมันจริงๆการแสดงคือต้องรู้สึกกับมันจริงๆเมื่อรู้สึกกับมันจริงๆปุ๊บเดี๋ยวมันจะช่วยเราเห็นไหมพอมันรู้สึกจริงๆเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย movement หรือความใหญ่ของมันจะออกมาเพราะเชื่อเถอะ อะไรก็แล้วแต่นะมันไม่ใหญ่เท่าความรู้สึกนะครับผม มันไม่ใหญ่เท่าความรู้สึกนะครับ
เฟรม ต้องนึกถึงรถ อย่างซีนหนูเนี่ยมันจะเป็นรถแข่ง นะคะพอจอยเขา speed ขึ้นไปหนูต้อง speed ตามถ้าหนูไม่ speed ตามหนูก็จะอยู่กับที่เพราะฉะนั้นซีนเนี่ยมันต้องการให้สองคนแข่งรถกันเนี่ยนะ แต่ว่าในคนละ character ถ้าเราไม่ speed ตามเขาก็ไปอยู่คนเดียวแล้วอ้าวข้างหลังไม่เล่นด้วยเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปทางไหนก็ไปด้วยแล้วเราอาจจะแซงเขาก็ได้ในเสียงของเราอารมณ์ของเรามันก็จะได้แข่งกันไปอย่างเงี้ยมันถึงจะสนุกมันถึงจะเป็นรถแข่ง นะ ถ้าผมไม่อย่างนั้นเขาก็จอยเขาก็ซิ่งวุ่นไปแล้วก็ทิ้งหนูไว้อ้าวมันก็จบละมันก็ไม่มีอะไรเกิด
แล้วจะต้องวิ่งกับหมาปีกกับกระซิบ
เนี่ยเราก็ใช้ความรู้ตรงนี้มาเปรียบเทียบเท่านั้นเองเราก็ไปตามนั้น
นะครับ
แล้วถามเราโกรธจริงๆไหมเราก็ไม่ได้โกรธจริงๆหรอกเราต้องไปตามนั้นเพราะมันเป็นหน้าที่ มันเป็นหน้าที่แล้วพอทำไปเนี่ยธรรมชาติมันจะทำให้เราเป็นธรรมชาติแล้วเชื่อในตรงนั้นเองที่เขาเรียกว่าเชื่อ ครูไม่ได้เรียกว่าเชื่อครูเรียกว่าทำตามธรรมชาติที่เราเคยเป็นเวลาโกรธแบบนั้นแต่นี้ถ้าเผื่ออย่างที่พี่นายว่าไม่เคยเป็นก็นึกถึงหน้าคนอื่นที่เคยเห็น อย่างเงี้ยเพราะถ้าเผื่อว่าฉันจะนึกถึงใครที่แบบสงบสงบนั่งเกากีตาร์ฉันก็จะนึกถึงหน้าเธอฉันก็เล่นแล้วฉันก็จะเล่นได้ เพราะครูก็ไม่เคยนั่งสงบสงบเกากีตาร์แต่เพราะถ้านึกถึงเฟรมครูก็จะเล่นได้เพราะว่าเห็นภาพของเฟรมอยู่ในนั้นนี่คือจินตนาการไงที่เรามี เข้าใจไหมลูกนะแต่บอกบางทีเนี่ยหลายๆอย่างที่บอกเราว่าเด็กๆไม่ฟังเนี่ยเดี๋ยววันนี้ครูนิวก็ชม เจมส์ว่าเอาดัมเบลไป standby ให้เพราะครูบอกว่าให้ดูแล prop ของตัวเองเลยคุณนิวก็ชมเอาไป standby ให้ซึ่งคุณนิวเซอร์ไพรส์แบบตกใจมากว่าโอ๊ยทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็แสดงว่าที่พูดไปเนี่ยก็ฟังแล้วทำนะก็ไม่ได้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา นะคะก็เห็นไหมมันก็มีเริ่มมีอาการอะไรออกมาคือสิ่งที่ดีมันมีนะลูกแล้วมีคนชม
ใช่
ก็เยอะแยะนะแต่ถ้าครูมานั่งเล่าถึงเรื่องว่าคนชมนู่นนี่มันจะไม่มีเวลาพูดว่าอะไรที่ต้องพัฒนา เพราะหนูต้องเข้าใจนะว่า เราจะคุยกันถึงเรื่องการพัฒนาการ เรื่องชมเนี่ยหนูรู้แล้วล่ะถ้าหนูทำอะไรดีหนูรู้แล้วไม่ต้องมีใครมาบอกหรอกใช่ไหม
ไม่แล้วก็ครูเล็กเคยบอกพี่ว่าถ้าคนชมเราเนี่ยมันจะทำให้เราหัวโตลง พอหัวโตเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะลอยเห็นไหมพอหัวโตเมื่อไหร่มันเป็นลูกโป่งพอลูกโป่งก็จะลอย แล้วจะโดนคนด่ามันก็เราจะเดินลอย
ใช่
แล้วเราก็จะเย่อหยิ่งเห็นไหมเพราะจะรู้สึกใช่ไหมฉัน
ใช่ อีโก้เราจะเยอะ
เห็นไหมลูกมันจะลอยต่างๆพวกนั้นแล้วคุณเล็กเคยถามพี่นายคำหนึ่งว่าเธออยากดังภายในข้ามคืนหรือเธออยากจะดังและมีคุณค่าตลอดชีวิต พี่นายบอกพี่นายไม่อยากดังภายในข้ามคืน พี่นายอยากดังไปนานๆและมีคุณค่าไปนานๆมันก็เลยเกิดกระบวนการฝึกแบบนั้นลูกการฝึกแบบนั้นลูกแล้วหนูจะอยู่แบบ forever ถึงหนูจะแก่เฒ่าหรือหนูก็ยังเป็นสตาร์ดูอย่างคุณเล็กเห็นไหมครับเห็นไหมมันโตด้วยสมองอะลูกรุ่นครูเล็กเนี่ยเห็นไหมก็เป็น ศิลปินอาวุโส ต้องมีกองทุนเวลาเจ็บป่วยได้ไข้ก็จะต้องมีคนมาเห็นไหมมันดูพี่นางมันไม่โก้อะครับผมมันไม่โก้แล้วมันไม่เขาเรียกมันไม่มีศักดิ์ศรีในการเป็นศิลปินแล้วก็ไปได้จนตลอดรอดฝั่ง เพราะฉะนั้นโอเคตอนนี้หนูมีแรงหนูมีอะไรละแล้วก็เก็บเกี่ยวมันสมองไปแล้วก็พัฒนาสมองลูกแค่นั้นเองจริงๆต้องบอกว่าคือแค่นี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเล่นเนาะเราอย่าคิดว่าเราจะเล่นตลกเราจะเล่นเศร้าไม่ต้องคิดตรงนั้นลูก ค
ไป่ตามน้ำ
อยๆ ค่อยๆมันไปเรื่อยๆลูก
ใช่อย่างตอน staccato เนี่ยครูต้องเตือนว่าพอเราเริ่มร้องทุกคนไป10ละ
นะครับ
staccato นี่ไป10แล้วมันต้องค่อยๆไปจาก 2จาก3
ที่แบบ
5 แล้วมันไป 10มันถึงจะสวยคือต้องค่อยๆเริ่มสตาร์ทรถเหมือนจะออกรถมาต้องเกียร์1เกียร์2นะลูกถ้าขึ้นเกียร์10เลยเนี่ยรถมันพัง
อะไรเงี้ยลูก
นะส่วนมากเวลาสตาร์ทอะไรแล้ว warm up เนี่ยมันคือสตาร์ทไงก็ต้องค่อยๆไปมันถึงจะสวยเห็นระดับของการพัฒนาการเหมือนเด็กเหมือนหนูเนี่ยก็ครูก็เห็นระดับของการพัฒนาการกว่าหนูจะไปถึง10มันก็อีกไกลมากแล้วครูว่า กว่าเราไปถึง10คงวันนั้นก็คงตายแล้ว คงวันตายแล้วอะคือไม่มีโอกาสอีกแล้ว นะคะคือความตายนี่เป็นอะไรที่สวยที่สุดก็คงนั่นนะคือ10แล้วก็จบ
ค่ะ
ครับ
เย็บ เย็บ
ยังไม่ติด
โอเค
เช้าอยู่
เดี๋ยวให้เด็กเขาเก็บจงเก็บจ้า
เดี๋ยว เล่านิดนึงนะ
เอาไปลงครับ
คุณครูนี่ได้จะทำจากครูรำไทย เราไปไหว้ท่านแล้วก็ไปสมัครเรียนแล้วเราก็เอาเทียนธรรมดาเนี่ยที่เราซื้อแผงละ10 บาทอะไรเนี่ยไปนะ ท่านก็บอกว่าท่านก็ไปเอาเทียนขี้ผึ้งท่านมา แล้วท่านก็บอกลองหยดดูสิ ระหว่างสองนั้นไอ้เทียนที่ซื้อ10 บาทเนี่ยมันก็จะปุ้งแข็ง แต่เทียนขี้ผึ้งเนี่ยมันปุ้ง แล้วมันจะเห็นการค่อยๆแห้ง มันสวยมากมันจะเห็นการค่อยๆแห้ง แล้วท่านก็บอกว่าลองหยิบสิ ไอ้เทียนถูกๆเนี่ยมันปุ๊บแตกหมดเลย แต่เทียนขี้ผึ้งของท่านเนี่ยหยิบมาเนี่ยแล้วมันยังนุ่มแล้วมันไปปั้นเป็นอื่นได้ แล้วท่านก็ถามว่า เธอจะให้ฉันสอนเธอแบบไหน แบบปุ้งแตกกระจายแล้วเอาไปทำอะไรอื่นไม่ได้หรือว่าจะให้ค่อยๆหลอมเธอแล้วให้เธอสามารถจะเอาตัวเธอเองเนี่ยไปปั้นเป็นอื่นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นรูปฟอร์มอื่นๆได้ ก็ต้องถามว่าเราจะเอาแบบไหน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะถูกฝึกถูกเรียนหรือตัวเราเองเนี่ยจะเป็นเทียนแบบไหน นะหยดและแห้งเลยเป็นดาราแล้วตก ออกอัลบั้มหนึ่งอันแล้วหายไปเลย หรือจะค่อยๆไปค่อยๆไป นะคะถูกเอ็ดถูกว่าถูกอะไรแล้วเราค่อยๆไปไปจนวันหนึ่งเนี่ย เธอสามารถจะไปหลอมเป็นอื่นได้และเธอก็จะเป็นครูบาอาจารย์สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศได้อีกกับเด็กๆของเราได้อีกเราต้องบอกว่าจะเป็นแบบไหน เหมือนพี่นายมาเนี่ยพี่นายก็อยากเป็นนักร้อง นะคะแล้วก็บอกว่าเธอจะอยากจะเป็นนักร้องแบบที่เรียกว่ามี เข้าจ้างมาที่จะมาร้องวีดวีดกรีดหรือว่ามาร้องกรีดแล้วไม่ฟังเธอเลย หรือว่ามีคนอย่างครูบาอาจารย์มีท่านอาจารย์ด้วยนี่มาแค่ 7-8 คนแล้วปรบมือให้ เธอจะเอาแบบไหน ก็ให้เลือกเอาดีทั้งนั้นนะลูกแต่ว่านี่ทางเลือก ที่เธอจะต้องเลือกเองและ ก็ต้องยอมรับในผลของการเลือกเขาเรียกว่าผลของกรรมนะกรรมนี่มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะเลือกแล้วก็ต้องรับสภาพนั้น นะคะเพราะฉะนั้นว่าถ้าจะเลือกอย่างพี่นายเลือกมาในสภาพที่ว่าเขาจะให้ครูบาอาจารย์ให้ต่างชาติให้คนระดับโลกปรบมือให้มันยากเหนื่อยนะคะแล้วมันจะต้องหาความรู้อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าปุ้ง ให้มาคนร้องวิกวิกลิกลิตบมือแล้วก็จบเนี่ยมันง่าย มันง่าย แล้วก็เสร็จแล้วก็จบ หายไปก็ไปทำงานอื่นได้อย่างที่เขาทำกัน ก็ถามว่าฝันของหนูอยู่ตรงไหนเลือกเอาเองนะลูกนะ โอเค แล้วครูบาอาจารย์มีไว้ช่วยหนูเท่านั้นนะให้ฝันหนูไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามเป็นจริงเท่านั้นเองนะคะโอเคคุณนิวจะไม่มานะหรือไงหรือมาแล้ว
เดี๋ยวผมออกไปเอาหน้ากากเอาดีกว่า
คุณ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น ร้องเพลงอันแรกแต่เขาจะให้ใช้หน้ากากตอนนี้เขาพ่นหน้ากากแล้วยัง แต่ ดังนั้นการใช้หน้ากากนี่ก็อีกโลกหนึ่งนั้น เหมือนหนูถือตุ๊กตานี่คือเชิดหุ่น นี่คือหนูยังไม่ได้เรียนเทคนิคเชิดหุ่นถึงบอกต้องบอกทุกอย่างมันเร็วมากไงลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูอย่าตกใจว่าหนูยังทำอะไรไม่ได้เพราะหนูยังไม่ได้เรียนวิธีเชิดหุ่นเลยถ้าหนูเรียนวิธีเชิดหุ่นเนี่ยตุ๊กตาจะมีชีวิต ใช่ไหมถึงบอกว่านี่ไงเรารู้ปัญหาเราทำได้พอสมควรแต่วันหนึ่งเราไปหัดเรียนวิธีเชิดหุ่นปั๊บทุกอย่างเนี่ยมันจะมีชีวิต นะคะมันก็มีวิชาของมันทั้งนั้นแหละแต่เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้หนูให้มากที่สุดเท่าที่ได้ในเวลากระจิตรีดที่เรามี เดี๋ยวเช้านี้เราจะคลีนเล็กๆน้อยๆแล้วบ่าย บ่ายเราจะ run through อีกทีนะคะ
นี่ครับ สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ
ไป
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยว run through อีกครั้งเดียวลูกครูคิดว่าพอแล้วแล้วหนูจะได้มีเวลาทบทวน แล้วพรุ่งนี้เข้าไปที่นู่น จะได้ไม่เหนื่อยมากนะ
เป็นอะไรบ้างพี่เรา ไม่ใช่ เสียง
เสียงเป็นยังไง
ไม่รู้
หมอเมื่อวานบอกคอแดงว่า
แดง
แข็งก็ลูก
เสียงเยอะ
หรือจะไปนั่งดูก็ได้ นั่งดูจะได้รู้ก็ทำอะไร
แล้วตอนร้องจะทำยังไงตอนผมร้อง
เข้ามาแล้วจะ ออกไปเดี๋ยวก็เป็น <laughs> เดี๋ยวเป็นภาระกับข้างนอกอีก Tao ค้นพบแล้วล่ะว่า Tao เป็นอะไรครูเห็นละ เธอค้นพบแล้วล่ะเธอก็ไปตามทางเธอนั่นแหละ
ไม่เราทำไมไม่สนใจ
ยังไม่รู้
แต่ทำร่าง
เธอเล่นละครได้เธอเล่นละครได้เลย เพียงแต่เธอก็หาประสบการณ์ไปอีกเรื่อยๆส่วนร้องเพลงนี่ก็ไป ฝึกต่อร้องเพลงอีกเรื่อยมันได้เลย
ครับ
ครูก็ยังฝึกมาเนี่ยตั้ง30 ปีก็ยังฝึกอยู่ เพราะว่ามัน เราไม่ได้เกิดมาตรงนั้นแต่ถึงเกิดมาเขายังต้องฝึกเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ ว่าจริงๆแล้วถ้ามันการฝึกร้องเพลงเนี่ยมันฝึกได้ลูกมันไม่ยากอะ แต่ว่าจะให้เสียงใสแก้วปิ้งเหมือนคนที่เขาเกิดมาพระเจ้าให้เสียงไนติงเกลมา ก็คงไม่ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรไงเพราะมันมีบทที่เราจะต้องใช้ ร้องอะไรได้อีกเยอะแยะเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดนะแต่ความเป็นนักแสดงหนูค่อนข้างจะโอเคเลยอ่ะเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ครูนิวมาแล้วเนอะ
ฮะ
ครูนิวมาแล้วเนอะ
จ้ะไปเถอะลูกไปเดี๋ยวจะเข้าไปดู สังเกตการเฉยๆเพราะนี้หน้าที่คุณนี้
เด็กไม่อยู่เรารื้อครัวกันไหม